ทักทายสบายดีอยู่ทุกหมองทุกบอน สบายดีพี่น้อง อยู่ฝั่งลาวสวัสดี พี่น้องอยู่ฝั่งไทย อยากหัว เอาบ่ เปิดกล้องแล้วพัดอยากถอดออกบาดนี่ คือว่าใส่ตั้งด้นตั้งนาน โอ้เบิ้งเบิ้ง เบิ้งปลาหลังบ่ใส่ให้บักหำ โอ้คือเท่แท้ โอปกรรมน้ำทราย อ๋อ <laughs> โอ้เท่อีหลีโถ อ้าโถ
มันเท่แห้งที่คอคะแนนคนแหละ
เท่บ่ลูก เออ
เอาจะปากมามันมึงรู้หาจู
เฮ็ดแท้ๆว่ายังสิคิดใส่ปากคนนั้นคนนี้อยู่เว้ยใส่ปากเจ้าของแน่
หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง อายิ้ม
โอ้ยกูขี้เกียจเด้อ แค่ชงตาเด้อกูใส่ลงมา
แว่นเด็กน้อยแม่
นั่นมันคือกันนั่นนะ
เท่เนาะเฮ้ย
โอ้เท่อีหลีโอ้ยแพงน้องแพงน้อง
แคดดี้มาซื้อของจักเอาเงินให้ตอนใด
ไปหา ไปหาพันกี่เขา
หนึ่ง
ให้นะจะให้ตอนใดแล้วว่าเฮาให้เจ้า
หนึ่งเอ้ยขั้นแขวเด้ ขั้นแขวเด้
มาตอนใดว่าเจ้าว่า
นั่นตะเกียนะหมอนั่น
โอ้
ส่งให้
ขั้นแขวเด้
เบิ่งแน่เมาทางหลังนั่น
เออ จักไปบ้างให้กันตอนใดยังว่าเต้นกับหาโลเลอยู่
นั่นนั่น
เมื่อฮอดแม่ว่าขนมมันนี่ได้เงินทอนอยู่
ที่ย้อนเลยฮะ
เมื่อแล้วฮอดแล้วเพิ่นได้ขนมเกี๊ยว
มันบ่จักไปเงิน
อย่าโยกไปลูกอย่าโยกอย่าเอ้าอ้าวแน่
แต่ว่าใบเงินสิทอนถือกูก็บ่จักไปมึงให้กูตอนใด
ไปกับท้าเพิ่นน่ะมึงได้เงินทอนอยู่โพสเกิดเพิ่นน่ะ
จักบ่อนแต่กระตาต้องหย่างวนอยู่ไปจักขายของน่ะก็บ่จัก
เออ มันใบสีดินน่ะแม่มันใบสีดินน่ะโอ้ยลูกเอ้ยแมวให้เจ้าไปหาพันเจ้าจะเปิดใบสีดินบ่มีใครรู้ใบสีดิน
มามากินตำอ้าวโง่มาสิเบิดเลย คือสีแสบแห้ง
สองห่อ
ตำสองห่อ โอ้
อันนี้นะตั้มสองห่อได้กินสองสี่ห้าคนแต่ว่าต้มสามห่อได้กินผู้เดียวเลยนี่
ว้า
หลัง ต้มสามห่อ
โตต้มแล้ว โตต้มเลย
เรียบร้อยกินเรียบร้อย
กินเรียบร้อยมานั่งอยู่เมื่อมอยู่นี่
มันไม่กินมันแดกแล้ว
อุ้ยเพิ่นได้ใส่อยู่จันเนาะ
<laughs> ทำไมพูดกับภรรยาไม่เพราะเลยวันนี้
หัวนี่มันไม่สุภาพนะเนี่ย
เอาเอ้ยเอา
ปีใหม่แล้วเนี่ย
<laughs> กินสามห่อคนเดียวน่ะ
พ่อพวกคน สามพ่อเพราะว่าคนเดียว
อุ้ยเพิ่นอยากให้ลูกคอยอยากให้อยากเอาออกมืด
บ่ได้เพิ่นย่านมันเหีย
แม่นบ่เขาว่าเพิ่นให้
เพิ่นย่านมา
บ่จักวิธีเอา แนมไปใช้กับแปลก
ไปหอบทีบแล้วพู
อันนี้ให้เป็ดอ่ะ
นี่นี่นี่
จ้าหนึ่ง หนึ่ง กินตำมาม่าสองสี่ห้าคน
เอาลงให้
สองห่อก็บ่พอกินแล้วเฮ้ย
ว่าสิ
เองนี่นะนี่สามห่อเองเอาลงท้อง
ว่าสิตำสามห่อ
ป้านน่ะเอิ้นเอื้อยเอื้อยมากินโอ้ย
โอ้คือจนผูนอยู่ได้เอื้อยบักหลายๆหนึ่ง
อีหลีติ คือเบิดซะ
ตอนห้องเจ้าน่ะ
อันป้ากินมันบ่พอกินดอกไม่ต้องกินแล้ว
น้ำลายแตกจุกๆ
มาลองซิมจะคำสองคำสดน้ำกันนะ
นั่นน่ะก็ห่วงคันป้ากินมันก็บ่พอกินของเก่า
แถมเอาสิเมียผู้สุภาพอีกผัวน้อยืลงเต็ม
อ มป้าเฮ้ยข้าวคือขากแท้อันนี้
ต้องใช้หิวเขาอยู่บ้าง
ข้าวไผติบนี่นะ
ห้อง
อืมจะมาเจินพอดงามแท้
คือนอนอยู่เนี่ย
อืม
เฮายังบ่ทันชี้กินเลยเขาห่อ
<laughs> ไปอีกอะ
ไปชี้เขาอันเดียวเราไหมแต่มากินเฮน่ะ
<laughs>
น้อยมึงเบิ่งลูกมันน้อย
หนึ่ง
เมาแล้วเนาะ
เอาแวะแล้ว
แล้วสิ
พี่ลามาถ่าย
แดดกับบ่แดดเลย
มาล่างนี่
มาพี่
มันกันแดดว่ามันบ่เห็นแดดเลยสิ
หนึ่ง หนึ่ง ฝรั่งฉันมาสั่งเห็ดให้แท้อันน่ะ บ่ โอ้ฝรั่งใส่แว่นให้บ่ ใส่แว่นให้หล่าบ่ โอ้ใส่ให้เท่าหนึ่งโอ้เท่อีหลีเนาะ มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ เอิ้นมากินตำมาม่า
กินอร่อยแล้ว
นานเห็นบ่บ่คู่แก้วนั่งเลย
ไปเอาอีกบ่เอาอีกบ่ไฟยังมี
นะ ร่างก็บ่แซ่บบัดนี้
หึ
บ่แซ่บบัดนี้นะ
เจ้าอยู่ว่าสิเอาสามห่อแล้วแบบโอ้มันหลายโพด
เอาว่าสิเอา
เฮ้
บอกเจ้าว่าเอาซ้ำ
มันต้องสามห่อจริงๆ
ถ้า ถ้านอนท่าเฮายอเอิ้นว่าสิไปตึกป่าบ่ นอนจำนอนเลยละ
กินแล้วแม่ของฟิวกินแล้วบอก
กินแล้วกินอ้อมกิน
เราจนออก
อาหารก็ออกแล้วเด้
บางทีมก็จะคำมาบ่ทันอาหารซ้ำ
อาหารจวดไปละได้
อืม
หมูหม่ำสารคามแล้วก็ไปแล้ว
ก้อยยังอ่าน
ไปซีมดูเหรอเอ้ยแซ่บแซ่บได้
ญาติกันกินก็ได้พี่น้องมันแซ่บ
โอ้ยไม่ใหญ่
หืม
ห่วงใหญ่
<laughs> แม่ บ่สมเลยนะแม่
ยัง
เอาบ่วงใหญ่ให้กับบ่สดได้ได้บ่วงน้อย
ล้างบ่วงอีแม่นะ
บ่มาดูเฮ้ย
อืม
เอาบ่วงในถ้วยเดียว
ห่วงไผ
อืม
แซ่บแซ่บเอ้ย
อืมของแม่นี่มันแซ่บ
แซ่บยังว่าจนพูนอยู่น่ะต้องใส่เฮาใส่
เฮานี่แซ่บเฮา
อืม
ผักบักละหลาย
ก็สิซื้ออยู่เฮานี่เฮาสามถุงเฮาเอาลง
แม่หลังว่าสามทงอะไรย่าน
สามถุง สามถุงบ่มีเขาวพอมีได้เอาเขาลงอีกพันหนึ่ง
อื
แต่เจ็บเจ็บเจ็บปีกโค้งน่ะมันเจ็บแห้ง
ม อืม
เป็นไงปะแซ่บบ่
มันหิวมันบ่ได้กินข้าวแลงฮะก็กินข้าวเช้า
อืม
ของแม่นั่นแหละ
แม่น่ะนั่นน่ะจริงเขาน่ะ
ข้าวแลงก็บ่ได้กินข้าวเช้าก็บ่ได้กินหัวมันหิว
เนาะสองคน ไปละมอน
แซ่บ ใส่ถั่วน้ำมันละมันตินะนาง
กินกับบ่เอิ้นผัวอีเด้
พ่อรักผัวจังพูดอันไม่
จังหวะไรพูด
พูดไม่ม่วนเลยวันนี้
เอ้าปที่ผัวกินก็มีแต่อาหารสิ้นผัวก็บ่สนเมียอีกยังว่ะแก้แค้น กูกินกูก็บ่สนคือกันอีกสามสามสามถุงลงเลยว่ะกินแล้วก็มาขึ้นหางโอ้เซย
เอ้า ป้าทนเอาผู้ใส่แว่นนะนะ ตอนแดดบ่หัวแดดเลย ใส่แว่นบ่หัวแดดเลย
ตากแดดบูโตเลยมันแว่นห่ม
ว้าลูกอีนี่คือเป็นเรื่องแท้
ใช้ใส่เบ้าอ่ะ
ตากแดดบ่หัวโตเลย
ตากแดดบูโตเลยหลานข่อย โอ้ยจะมาจากเห็ดกระบาบแท้นี่ บ่แดดเปรี้ยงๆเด้จะออกมาตากแดดเฉย อืมมันห่มบ่ลูก มันห่มบ่ โอ้ ปลาเหือจนออกเหือหัวจนออกโอ้ยยัน ปดก็เป็นอยู่ได้หางย่ามันตก <laughs> เฮ็ดให้หัวเลยหนึ่งเอ้ย อ่ะสบายดีเลยยังน้องหนึ่งสบายดี สบายดีน้องหนึ่ง ดิวดิว สบายดีนิว สบายดีลูกทุทุดู แล้วกัน มามาเข้ามาห่มพี่มันฮ้อนมา
กินจนอิ่มสดกินจนอิ่มมาบวงหน่อยก็เห็นนะ
จำมักนึงยังวะ
เอามาสดอีกแล้วมาสดอีกแล้ว
มึง
อย่าสดคักแล้วแม่เอ้ยแบบมันขี้ไล่เพียนะมันบ่คัก
พัก บ่เข้าซับ
อืม
ปานใดแหละ
เออ เดี๋ยวไปกินแบบเผ็ดยัดหน่อย
ใบพริกกุหลด บ่
อ้าวนี่
บ่สมัคร
เออมาปิดกล้องหรือยังหรอ
ลาบเอ็นอันนี้ บ่ลาบซีน
ไม่ได้เป็ดดอกเอาคุณแม่นี่แหละ ได้ยังมาคือหมุนค่ะแค่นี้
ลาบเอ็นลาบซีน
ลาบซีดละผักมันมุนเออ
ไปแล้วบ่เข้ามา
เอิ้นไปกินตำ <laughs> หักบกคู่แขวกันพี่น้องเอ้ยมันน้อยเนาะตำสองห่ออีนางว่าหลายอยู่ว่าซั่น หลายบ่หลายหลายคนกินเลยซิมคำหนึ่งแซ่บแซ่บ แล้วก็กลับมาเนาะกลับมาสิมากินข้าวอยู่เฮือนมันบ่ายๆแล้ว ป้าเมาก็หิวข้าวแล้ว มื้อนี้ป้าเมาอัน หยิบเสือ หยิบเสือยังแต่ติดกระดุมเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งเสือก่อน ให้เบิ่งให้ส้มเสือก่อนเนาะ <coughs> สุดนี้นี่ป้าเมาสิให้เบิ่ง เป็นชุดมีอันนี้สินไทยเนาะ มีไทยพี่น้อง สินไทยเนาะมาตัดเป็นสุด อันนี้เป็นเสือ เป็นเสื้อคนกับคนสีอ้วนๆนี่ละ แขนสั้นเนาะ แล้วก็ยกแขนนิดนึง ยังแต่ติดกระดุมเนาะกระดุมบ่ทันติด ไก่สิแล้วแล้วล่ะแต่ว่าหิวข้าวแล้วป้าเมาสิไปกินซะก่อนเนาะจังสิมาอันจังสิมายิบอีก ซอยก็แล้วแล้ว ยังแต่ ใส่กระดุม เอาคลิปนี้จะพาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆขอให้โชคดีมีความสุขเบิดสุขสุขคน สบายดี